ปัญหายาเสพติดและอบายมุขที่กำลังแพร่ระบาดในสถานศึกษาไทยนั้น มีปัจจัยหลายประการ ทั้งปัจจัยภายในและปัจจัยภายนอกสถานศึกษา ซึ่งเกิดจากสภาพเศรษฐกิจและสังคมที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว ส่งผลให้เยาวชนมีความต้องการแสวงหาความสุข และความสำเร็จอย่างรวดเร็ว โดยไม่คำนึงถึงผลกระทบต่อตนเองและสังคม อีกทั้งปัจจุบันความเจริญก้าวหน้าของเทคโนโลยี ทำให้การสื่อสารมีความรวดเร็ว ส่งผลต่อการดำเนินชีวิต
กระบวนการโครงงานเคียงคู่วิถีพุทธ เป็นอีกหนึ่งกระบวนการที่โรงเรียนบ้านตรำดมได้นำมาใช้ เพื่อเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับนักเรียน
โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ด้วยกระบวนการโครงงานเคียงคู่วิถีพุทธนั้น มุ่งเน้นให้นักเรียนได้เรียนรู้และลงมือปฏิบัติจริง ผ่านกระบวนการโครงงาน โดยบูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาเข้าด้วยกัน จะมีการดำเนินการอย่างไร เดี๋ยวจะไปทำความรู้จักกับคุณครูที่รับผิดชอบกันค่ะ
อยากให้คุณครูเล่าความเป็นมาหรือนวัตกรรมของการจัดกิจกรรมว่ามีความเป็นมาอย่างไรคะ
ค่ะ จากสภาพปัญหานะคะในสังคมในปัจจุบันนะคะ ก็จะเล็งเห็นว่านักเรียนนะคะ ใช้สื่อนะคะเป็นตัวกลางในการที่จะค้นหาสิ่งต่างๆ ที่ตัวเองอยากได้นะคะ และตอนนี้นะคะก็ระบาดไปถึงยาเสพติดและสิ่งอบายมุขค่ะ ซึ่งเรื่องที่เป็นพื้นฐานเลยตอนนี้คือเรื่องบุหรี่นะคะ แล้วก็ลามไปถึงกระท่อมและกัญชาค่ะ จะสังเกตว่านักเรียนนะคะสามารถหาของสิ่งเหล่านี้ได้ง่าย ๆ โดยจากไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok หรือ Shopee นะคะ นักเรียนสามารถหาซื้อได้อย่างง่ายดายและปัญหานี้แหละค่ะทำให้โรงเรียนของเรานะคะ ได้คิดค้นนะคะว่าเราจะทำยังไงดีให้นักเรียนได้รู้ถึงโทษของสิ่งเสพติดเหล่านี้นะคะ ก็ได้นำมาเป็นนวัตกรรมนะคะ โดยโรงเรียนของเรานะคะ ได้ใช้กระบวนการโครงงานเป็นฐานนะคะ ก็จะทำให้นักเรียนนะคะ ได้ไปค้นหาความรู้ ไปค้นหาโทษของสิ่งเสพติดและอบายมุขค่ะ
แล้วการดำเนินการหรือขั้นตอนการทำมีอะไรบ้างคะ
ค่ะ โรงเรียนบ้านตำดมนะคะ ได้เลือกการกระบวนการทำงานนั่นก็คือ PDCA นะคะ เพื่อที่จะให้งานบรรลุแล้วก็มีความสำเร็จรุ่ร่วงไปได้ด้วยดีนะคะ ก็ขั้นที่1นะคะคือขั้นการวางแผนค่ะ ท่านผู้บริหารนะคะ ได้สร้างความเข้าใจนะคะ แล้วก็ได้สร้างความตระหนักให้แก่คณะครูและบุคลากรทางการศึกษานะคะ แล้วก็ได้นำนโยบายนะคะของโรงเรียนสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขนะคะ มาสร้างความเข้าใจค่ะ 2นะคะคือขั้นการปฏิบัตินะคะดูนะคะก็คณะครูนะคะได้ร่วมการออกแบบการจัดการเรียนรู้นะคะแล้วก็จัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้กับนักเรียนนะคะโดยใช้กระบวนการโครงงานเป็นฐานค่ะขั้นที่3นะคะก็คือขั้นเช็คนะคะก็คือคุณครูได้ให้นักเรียนนะคะได้ทบทวนความรู้จากที่นักเรียนได้ไปค้นหามานะคะและขั้นที่4ค่ะนักเรียนก็ได้นำข้อมูลที่ตัวเองได้รับนะคะมาเผยแพร่ให้กับนักเรียนภายในชั้นเรียนหรือภายในโรงเรียนค่ะ
อยากรู้ว่านวัตกรรมหรือผลของกิจกรรมนะคะมีผลลัพธ์ต่อนักเรียนยังไงคะ
ค่ะนวัตกรรมนี้นะคะก็เป็น สิ่งนะคะที่ช่วยสร้างองค์ความรู้ให้กับนักเรียนนะคะแล้วก็สร้างเจตคติที่ดีนะคะต่อการที่เราจะเรียนรู้เรื่องสารเสพติดค่ะแล้วก็ทำให้นักเรียนนะคะได้นำความรู้ตรงนี้ค่ะไปปรับใช้กับการดำรงชีวิตหรืออาจจะไปแจ้งผู้ปกครองบอกผู้ปกครองถึงความรู้ที่ตัวเองได้รับค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการสูบบุหรี่นะคะเพราะว่าสูบบุหรี่พื้นฐานครอบครัวทุกคนอาจจะมีผู้ปกครองที่สูบบุหรี่ใช่ไหมคะก็นักเรียนก็จะได้ไปเล่าถึงอันตรายของบุหรี่โทษของบุหรี่ค่ะ
การสกัดกั้นปัญหาการแพร่ระบาดของยาเสพติดและอบายมุขในสถานศึกษานั้น โรงเรียนอาจยังไม่สามารถทำให้ปัญหาเหล่านี้หมดสิ้นไปได้ หากปราศจากชุมชนและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องร่วมเข้ามามีบทบาทมาสนับสนุนมาส่งเสริมให้เกิดความต่อเนื่องในการช่วยกันดูแลเด็กและเยาวชนในชุมชนได้มีพื้นที่ปลอดภัยในการดำเนินชีวิต
นวัตกรรมหรือรูปแบบของกิจกรรม เป็นอีกหนึ่งในกระบวนการที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนได้เกิดองค์ความรู้และทักษะเพื่อเป็นประสบการณ์ในการใช้ชีวิตอยู่กับชุมชนต่อไป
โรงเรียนบ้านตรำดม ห่างไกลยาเสพติดและอบายมุข ด้วยกระบวนการโครงงานเคียงคู่วิถีพุทธ